สวัสดีค่ะ ดิฉันกัลยาศิวกุลลังสรรค์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายฝึกอบรม บริษัท บางกอกเมดิคอลซอฟต์แวร์จำกัด วันนี้ดิฉันจะมาสอนการใช้งานระบบงานประชาสัมพันธ์ ในโปรแกรม HOSxP ค่ะ สำหรับระบบงานประชาสัมพันธ์ มักใช้ในกรณีที่ญาติผู้ป่วยมาถามหาผู้ป่วยที่สถานพยาบาล เราสามารถบอกญาติผู้ป่วยได้ว่า ตอนนี้ผู้ป่วยอยู่จุดบริการใด หรือแอดมิทที่วอร์ดไหนค่ะ สำหรับการเข้าใช้งานระบบงานประชาสัมพันธ์ ให้มาที่เมนู ระบบผู้ป่วยนอก เลือก ประชาสัมพันธ์ค่ะ จะปรากฏหน้าจอ Information สำหรับหน้าจอประชาสัมพันธ์ ให้ค้นหาชื่อผู้ป่วยด้วยการคลิกที่รูปแว่นขยายค่ะ จะปรากฏหน้าจอสำหรับค้นหาชื่อและนามสกุลของผู้ป่วย ให้พิมพ์ชื่อและนามสกุลเข้าไป ถ้าในกรณีที่ผู้ป่วยเคยมีประวัติที่สถานพยาบาลแล้ว เมื่อค้นหาจะปรากฏรายชื่อของผู้ป่วยขึ้นมาแสดง ให้คลิกเลือกที่รายชื่อของผู้ป่วย แล้วกดปุ่มตกลงค่ะ จะเห็นว่ามีหมายเลข HN ปรากฏที่ช่องของหมายเลข HN ให้กดปุ่ม Enter อีกครั้ง จะปรากฏข้อมูลของผู้ป่วยขึ้นมาแสดงที่ด้านล่าง เช่น ข้อมูล HN ชื่อและนามสกุล ที่อยู่ของผู้ป่วย และสถานภาพว่า ตอนนี้ผู้ป่วยมารับบริการอยู่ที่จุดใดค่ะ ในกรณีที่ผู้ป่วยมาขอประวัติการรักษาที่จุดบริการประชาสัมพันธ์ สามารถทำได้ด้วยการกดปุ่ม EMR ด้านล่างมุมซ้าย จะปรากฏหน้าจอประวัติขึ้นมาแสดง โดยฝั่งซ้ายจะแสดงวันที่ที่ผู้ป่วยมารับบริการค่ะ และฝั่งขวาจะแสดงประวัติการมารับบริการ หรือการรักษาของผู้ป่วย และหากเราต้องการพิมพ์เอกสาร สามารถคลิกที่ปุ่มใบสั่งยา หรือปุ่มเวชระเบียน หลังจากที่พิมพ์เอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มปิดที่ด้านล่างมุมขวาค่ะ สำหรับระบบงานประชาสัมพันธ์ เป็นระบบที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับญาติของผู้ป่วย ในการค้นหาผู้ป่วย และการขอประวัติการรักษาค่ะ และในวันนี้เราคงต้องขอลากันไปก่อนกับระบบงานง่ายๆ อย่างระบบงานประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ